สวัสดีครับ วันนี้มาตลาดนัดบ้านดงหลวงครับผม เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศครับผม
เข่งเลงใหญ่ๆ โอ้ 400-500 มันสิคือไม้ยืนต้นนี่ได้ สุดแต่ว่าเจ้าดูแลมันไปฮอดพุ้นบ่
ไหนผักนั่น 5 บาทในตะกร้านะคะ เลือกเอาเลยนะ อันนี้พริกเขียว อันนี้พริกขาว อันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวนะ ตำมะฮุ่งผัดกะเพรา หาต้นอะไรถามได้นะลูกค้า เลือกเอาเลยจ้าลูกค้าเลือกเอาเลย ไม่กลัว อันละ 10 บาทนี่เราถูกมาก เอาสามอัน50 บาทครับคุณยายขา
เอาสนิทไปเล่น
คุณยาย
หายน้ำ
โอ้ยเราก็ไปลิ้น
เราล้ม
ได้เราก็มาเอาเรา
50มันจะใหญ่มันกว่าหน่อยนึงคุณแม่ กว่าหน่อยนึงกว่านิดนึง
แล้วอยากได้มะเขืออะไร
เยี่ยมก็มี เยี่ยมขยัน
มะเขือน้อยข้างหน้าสีม่วงข้างหน้าสีเขียว ข้างหน้าเนี่ยมัน
เราใกล้น้ำใกล้ไฟ
ตอน200
เราวูบขึ้น
เมื่อก่อนนั่นก็ไปเล่นไผ่กันอยู่มา
พูดนะ
หาอะไรคะลูกค้า ไม่ซื้อก็ชมพ่อค้าบอกได้หายดอกจ้า แป๊บนึงนะคะลูกค้าใจเย็น
150
เอาไหม
เอาเป็นซ่องเอา
เอาไปทดลองชิมอยู่ลงนี่ครับเอ้ย
ซองก็ได้3 ซอง 50ลูกเอาเอาเป็นซองเอา
เอาไปทดลองชิม
ซองก็ได้3 ซอง 50ลูกเอา
<laughs>
20 บาท 20 บาทนะจ๊ะ 20 บาทนะจ้า รอแป๊บเดียวค่ะ 20 บาทเองนะคะ ร้อนๆ เลยนะจ๊ะ 20 บาทนะจ๊ะ
บ่ซื้อล่ะ เอามือไปสิบ่ถูกเจออีก มันบ่แม่นแบบคนเว้า
บาทเอง 20 บาท
ของยาง
สาเหตุที่มีอาการอย่างนี้ เพราะเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ เลือดลมของเราเนี่ยมันจะเดินไม่ค่อยสะดวก เพราะว่ากระดูก
ลำไย ลำไยตัวนั้นเคยกินเป็นบ่
แล้วก็เป็น
เออ ลำไยก็มี
คนที่ว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้น แล้วก็ปวดในเส้นในเอ็น มีชาๆ ปวดจุกๆ นะครับ อะไรมาบีบไว้ หรือว่าปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดตามชายกระเบนเหน็บ เจ็บไปทั่วสันหลัง นี่เกี่ยวกับโรคเส้นนะครับ ข้อที่สองครับ นี่มันจะคลายเส้นเอ็นนะครับ สำหรับอย่างที่สาม มันจะบำรุงไต แก้ปวดหลัง ไม่ว่าท่านจะเป็นไตเสื่อม ไตอักเสบ ปวดหลังบ่อยๆ นะครับ เอวมันแข็งเป็นลำไม้ เยี่ยวออกมาแต่ละครั้งเหลืองปานขมิ้น บางคนเหลือง บางคนนี่แดง บางคนนี่ออกมาเป็นขุ่นเลยก็มี สำหรับคนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบนะครับพี่น้อง มักจะเป็นนิ่วในไต เพราะอะไรครับ เพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำ กรองเลือด และก็กรองฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกาย ถ้ามันกรองไม่ได้ เยี่ยวออกมาบ่อยๆ มีคุณค่าสำหรับท่านนะครับ รู้จักนำมาใช้ เจ็บไข้ได้ป่วยไป
มันออกมางามเลย มันงามเลย
หอมแบ่ง หอมแบ่งมันบ่ใหญ่
เป็นความ
ดีแล้วค่ะ ดี 60 จ้า
เอาไปให้น้อง
ของใครมันบอก
ต้องไปกินที่